เฮ้ยเทนหายเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เทนว้ามาจากไหน
คริสเตียโน โล
โอ้ย เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเทน
อะไรวะ ฮะ
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะก็เราโดนจับตัวมา เรานั่งกินข้าวกันอยู่แล้วเราก็โดนคนจับตัวมาไปเถอะ
เราจำได้ว่าเรานอนอยู่ในห้อง กีบิดี้นะ
ใช่เราพวกเราโดนสกีบิดี้จับตัวมาเว้ย
เฮ้ย
เอา เอ็งหาย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่ลิฟต์ไอเทนไปไหน
ไปไหนของเอ็งนี่ แล้วเอ็งไปไหนของเอ็งอ่ะ
นี่มาขึ้นลิฟต์
เอ็งขึ้นไปก่อนเลย
เฮ้ยเรากลัว มันเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมานี่ เฮ้ยไปแล้ว
อย่าทำแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ยไอเทนทำไมลิฟต์มันร้อง
ใจเกเรจัง ไปเร็ว
เทนอะไรเนี่ย
ใจเกเร
เทนใจเกเรเกิน
เราสามารถมองข้างหลังได้ด้วย ปะ
เฮ้ย มาแล้ว
ที่นี่ประเทศอะไร ไฟฉายนี่ว่าเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่มันไฟฉายติด
อุ้ยขี้ไป เปิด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 
เทนเล่นประตู
ประตูเอียดอัดเอียดอัดอุ้ยเหล้า ไปเอ็งแอบกินเหล้าเหรอ
เล่า ไม่ได้กินนี่ไม่ใช่บ้านเรา
เป็น เด็กเป็นเล็กแอบกินเหล้า เดินสำรวจบ้านแป๊บ
เจออะไรบอกด้วยนะ
เอ็งไปไหนของเอ็งอ๋อ
นี่มันมีประตูด้วยเปิดไม่ได้วะ
เปิดไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเสียง
ฮะ
เมื่อกี้ ไฟฉายแล้วก็ตุก
หรอ
เกมส่วนใหญ่ที่ไฟฉายกระตุกมันจะมีผีอยู่ใกล้ๆเว้ย
เออไป
เฮ้ย
ไม่ต้องคิดมากหรอก เดี๋ยวเรางงว่าสถานีมันมีตัวอะไรจะโผล่มาเปล่าวะ อุ้ยตู้เย็นอุ้ยมีดเจอมีดว่ะ
เฮ้ยมีด คือเพื่อนเจอ
เอ๊เป็นไง
ถ้าเจอใครแล้วแทงมาเลยแทงให้ตาย
แทงให้ตาย
เฮ้ย
เดี๋ยวจะแทงมันให้ตาย
เพื่อนเข้าตู้เข้าตู้
อุ้ย
เฮ้ยเอ็ง
ไปอ่ะ
เทนเข้าตู้ก่อน
นี่ไง ทำไม
เฮ้ยนั่นน่ะเราบอกแล้ว
อุ้ยอุ้ย อะไรวะใจเกเรออกมาอุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ออกมาเฮ้ย
โอ้โยอ่ะเย่อ่ะอุ้ยไอ้ไป
ใจเกเร เฮ้ยเราตาย
โอ้ย
ไอ้ไฟหนีไปไหน มันตามไปเองไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้เทนมันมาแล้ว
โคตรขำอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งหนีเกย์
มันเอาเราออกไปอ่ะ
วิ่งหนีใจเกเร
มันไปยังวะ
ไปแล้วมั้งออกเถอะเร็วหนึ่งสองสาม
ไอ้เทน ไอ้เทน
ออกไม่ได้
เอาเอ็งกดเดินค้าง
โอเคมา ไป อ๋อตรงนี้มีใครเปล่า
โคตรเมื่อกี้มันลากเราออกไปโคตรน่ากลัวเฮ้ย เฮ้ยมันมาไอ้มัน
เฮ้ยไหนวะไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้ไฟมันกระพริบอ่ะ
เบาหรอเบาหรอ เห็นมีอะไรเลย เห็นแต่ขวดเหล้าที่มันวางอยู่ข้างหน้าข้าเนี่ยออกกันเร็วหนึ่งสองสาม นี่เปิดอุ้ยอะไรเนี่ย เปิดไหมได้ อุ้ยปืนลูกซองว่ะโอ้โหอยากได้จัด
โอ้ย อยากได้จัดดิ เฮ้ยตรงนี้มีปืน
อุ้ย ตรงนี้คลิก ได้ตรงนี้คลิกได้
เทนตรงนี้มีปืน
อะไรมันวะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยใจเกเร เรียบร้อย ไอ้ไฟ โอ้โหเจ็ด เปรโนซังเก เฮ้ยต้องไปล้างแค้นล้างแค้นใครล้างแค้นไอ้ไป
เฮ้ยไอ้เทนทำไมไอ้เจ้าแค้นกับเราล่ะ
จะเอายาไหมเอายาไหม เฮ้ยไม่ไหวกันแล้ว ไม่ไหวแล้วมันทำผมมาเยอะ
ไอ้เทน ไอ้มันฟื้นคืนชีพโดยใช้โฆษณาได้ปะ
เหรอ
ใช้โฆษณาได้ปะ
ใช้ความเร็วคูณสอง กำลังจะเตรียมตัวไปที่จุดชุบชีวิตอยู่ ไหนวะ อุ้ย
เฮ้ยเทนผีมาหรือเปล่า
ไม่มีใครเลย
เฮ้ยยังไง
เห็นอยู่
แล้วมีดในมือเองยังอยู่ปะ
ใจเกเรใจเกเรเดี๋ยวเราจะแอบหนีสักพักหนึ่งอุ้ยออกดีกว่า นี่คือที่ที่เราโดนสั่งหารอย่างเหี้ยมโหด
โห ไปกันต่อเถอะเดี๋ยวโดนซ้ำรอย
โอ้ยไฟฉายกับกระพริบกับไฟฉายกระพริบ
มาเฮ้ย
ไหนอะไหนอะ
มาไฟฉายแล้วก็กระพริบ
รอ
เราได้ยินเสียงได้ยินเสียง เฮ้ย
รอ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
ไหนโอ้ โหเดินผ่านล็อกเกอร์ไปเลยเมื่อกี้
คุณ เฮ้ยเดี๋ยว มันมีสองคนปะ
ฮะ
มันมีสองตัวปะ
เอาแล้วอะมันมีสองตัวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
แหน่ไปออกกัน โอ้ยอะไรวะอ๋อตาเปล่า
เฮ้ยไปต่อไปต่อ
ตกใจตกใจ ตรงนี้มีประตูแต่เปิดมาได้
แล้วมีดอ่ะ ยังอยู่ปะ
อยู่ เอามาคัด ไปมาไป
อุ้ย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เราเจอเหล้า
อุ้ยตู้เย็นเบา
เฮ้ยเราเก็บเหล้ามาไอเทน
โอ้ยเดี๋ยวไปแอบก่อน
เราเจอเรา
ไป แอบ
ถือเหล้า
ไอ้ไป
เฮ้ย มัน
ไม่มีหัวไอ้ไป
ไอ เทน
ใจเกเร
ไอเทนอัดตูดไว้แล้วนะ
ไอ้ไป
เฮ้ยไอเทน
โดนคนแรกอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่หนีวะ
หนีแล้วหนีแล้ว
ตายหรือเปล่า
อุ้ยแอบแล้วแอบแล้ว
แป๊บกำลังไป
เทน
ฮะ
โคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้
เร็ว มันไม่น่ากลัวขนาดนั้นแต่เรานั้นคิดไปเอง เราอยากรู้ว่าเกมนี้มันยังจะมีบั๊กอยู่หรือเปล่า
เทนเลยแอบอยู่ในตู้เซฟอะ
นั่นแหละ เราจะขึ้นที่ชั้นสองแต่ขึ้นบ่อยไม่ได้
มาหาเราก่อนดิ เฮ้ยนี่ไง
<laughs> อีลอนมาร์คออกไปทำไม
มันไม่มีใคร
ไป แล้วมันจะให้เราทำอะไรวะเกมเนี้ย
เราต้องออกจากบ้านปะ
ใช่แล้วเราจะทำยังไงถึงจะออกได้ล่ะ หรือว่าต้องใช้มีดไปทำอะไรบางอย่าง
เทน เราเจอขวด
ตกใจหมด ไหนขวด
ขวดมันปาได้
ปาได้เหรอ
ปาได้ เนี่ยเรามันมีขวดหนึ่งที่เก็บได้
แล้วเองไปในของเองอะ
รอมาห้องนี้
อันนี้นี่ไงเจอแล้ว นี่ไงโอ้ จะปาใส่หวยนั่นแน่เลย
เฮ้ยเหมือนไอตอนเราปาใส่ยายไง
เออใช่ใช่อุ้ยไฟกระพริบแน่จริงก็เข้ามาสิไอหน้าหล่อ
ไอหน้า
หล่อ เร็วๆออกมา
มันอยู่ไหนวะ
ไอหน้าหล่อ เฮ้ย มาอยู่เว้ยไปตามล่ามัน
ตามล่า
เร็ว โอ้ยไอ้หน้าหล่อมัน ไอ้ไฟโดนอีกแล้วมันไม่เห็นเป็นอะไรเลยมันโดนขวดเราอ่ะ
เอ้าเราไม่รู้
โกหกเราอ่ะ
ไม่รู้เราไม่รู้
เดี๋ยว ไป เปรโนซังเก ขึ้นปั๊บ นิ่งโว้ย
ดูเหมือนว่าเราต้องแก้ไขปริศนาว่ะ
เรากำลังจะขึ้นไป นี่
เรายังแก้ได้0 อันอยู่เลย
เทอร์โบ
เทนหมดเลย
ขวดก็หายไปแล้ว แล้วไปก็หายไปด้วยอุ้ยอุ้ย อุ้ย แย่งเลย
เฮ้ยไอเทน
เฮ้ยข้างหลังไอ้ไปโอ้ยไอ้มันเห็นต่อหน้าต่อตามาเลยเฮ้ย
ไอเทนเฮ้ยหนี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 เพื่อนหนีไอเทนไอเทน
วะ ตาย
ไอเทนเอ็งมาเอ็งออกมาได้เอ็งต้องหนีเว้ย
โอ้เราต้องดูโฆษณาอีกโอ้ย
ไอ้เทนเองต้อง ถ้ามันดึงออกมาเองต้องหนี
ล่ะ
ใช่ใช่
เราไม่รู้
เองเราบอกให้เองหนีหนีหนีแล้วเองก็ยืนค้างแล้วก็ตายเลยอะ
ล่ะ ก็เราแบบ
ใช่
แกเราสิ้นเราโคตรสิ้นหวังอะ เราก็แบบปล่อย มือเลย เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไปโคตรอึดอะไม่เป็นอย่างเลย ตายเลย โคตรอึด
เราไม่ตาย เราได้ประสบการณ์จากที่เราตายมาตอน
วิกเตอร์
ไอ้ยาย
เออไป โอ้ยเจอทางนี้มาสี่รอบแล้วเนี่ยโอ้ เดี๋ยวล้มขี้แตก
อุ๊ย ตกใจ
ปีลันฟันแทนก็เคยแล้ว หยอกหยอกหยอกอ่ะ ผมนั้นผิดไหมที่ผมนั้นชอบสปาร์กี้
เฮ้ย
เย่
เพื่อนเราไม่มีเองเราไม่กล้าไปไหนเลยเราปกติเรา
กำลังไป กำลังไป
เฮ้ยเพื่อนมันอยู่ใกล้ๆเรามันอยู่ใกล้ๆเราอย่าเพิ่งมา เนี่ยมันเดินผ่านไปแล้ว
มันอยู่ใกล้ใกล้ใคร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ตายมันเลือกผิดตู้
ไม่อยู่แล้ว เข้าล็อกเกอร์ก่อน ไปเอ็ง แน่ของเอ็ง
เราอยู่ในล็อกเกอร์
แล้วเอ็งรู้พิกัดมันเปล่าว่ามันอยู่ที่ไหนอะ
มันเพิ่งไปทางซ้าย เฮ้ยเทนเราเจอเองแล้ว
ซ้ายไหนยังไม่รู้เลย
เราเจอเองแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ระวังนะเว้ยมันอยู่ใกล้ๆ
เราว่ามันต้องอยู่ใกล้ๆเราแน่
เฮ้ย
ออกแล้วนะ ชะเอยชะเอยชะเอยจะออกแล้วหนึ่งโอ้ยโอ้ยไฟกระพริบอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออก
ไฟกระพริบ
ก็ 3 2แล้วก็1ไม่เห็นมีใคร
เฮ้ย ไฟกระพริบ
โอ้ยเบาเหรอเบาเหรอแน่จริงออกมาดิเบาเบาเหรอ เอ็งเบาเหรอไอ้แก่ไอ้แก่ออกมาไอ้แก่เฮ้ยไฟกระพริบไอ้แก่มันอยู่ใกล้ๆเราไอ้แก่อยู่ใกล้ๆเฮ้ยเฮ้ยไอ้แก่ข้างหลังไปอะไอ้แก่ ไอ้แก่เอาไอ้ไฟไอ้ไฟหนีไอ้ไฟ
หนี โอ้แล้วหนีไม่ทัน
โอ้เรียบร้อย
โอ
ไม่อยู่แล้วเจ้าไม่อยู่แล้วเจ้าไม่อยู่แล้วเจ้า
้
ฮักเดอร์ฮักเดอร์ โอ้ยช่วยด้วย
เราตายเลย
ไม่รู้ต้องหนีไปทางไหนเฮ้ยเฮ้ยลงลงลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ลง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 ไปเฮ้ยรอแล้วรอแล้ว อ๋อ
เฮ้ยเราเจอเองแล้ว
เมื่อกี้เราหนีไอ้แก่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้เราก็รีบวิ่งมาหาเองเลย
ขึ้นไป
จองแบร์เราเองอะ แบบแก้วโคตรลุ้น
เอาทิน
ชูเวอร์เลยมันช้ามะเขือ เฮ้ยเฮ้ย เล่า
ผมไม่สน
ที่นั่ง แอบดูไอ้ แก โคตรสมจริง อุ้ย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  เอ้ยเอ้ยไอ้ไปเข้า
เขา
เอ
หวังว่าเราจะไม่โดนอีก
้ย อย่างน้อยเราก็มีโอกาสรอดเพียง 5%
อย่างมันเก่งกว่ายายแกนนี่อ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไฟ กระพริบนิ่งโว้ย นิ่งโว้ย อุ้ยไอ้แก
เฮ้ย เฮ้ยหนีเร็ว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 ไอ้เทน
มาไอ้แก
เอ้า
ตาย
เราไปไหนไม่ได้เลยแล้วก็แก้คันใส่ไข่สนะไม่ได้เลย
ผู้ชายใส่สูท ลิฟต์อันเก่าแก่
เฮ้ย ไอคนเข้า
อะไรมันวะ
อะไรเนี่ย
เล่นเกมอะไรอ่ะ
ก็เกมแกนนี่ไง
ยังไม่ถึงทุ่มเลยนะ
ไม่รู้แต่เราเล่นก่อนนัดหมายเว้ย
ไม่รู้ เรา ลองมาเล่นกันก่อนไง
โอเคไหนเกมมันเป็นยังไงเอามาดูดิ
เฮ้ยเราปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ไม่ให้ดู